สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง CH ครับผม วันนี้ผมจะพามาดูเจ้ามาในเกม War Robots ครับม้าของผมนั้นตอนนี้ก็เลเวลค่อนข้างสูงแล้วนะแต่ยังไม่ถึง Mark 3นะ ติดเจ้าละ Razdor มาครับผมเป็นปืนโค้งนั่นเองครับ เราก็จะมาพูดถึงปืนชนิดนี้กับหุ่นตัวนี้กันด้วยเลยนะ ซึ่งบอกได้เลยว่ามันเป็นปืนที่ ใช้เล่นกับเจ้ามาเนี่ยมันจะเล่นง่ายมากๆครับ เพราะเราไม่ต้องไปเสี่ยงอะไรมากครับนะ ผมคิดว่าปืนชนิดนี้นะครับ เล่นกับเจ้ามาแล้วจะทำให้เจ้ามาเนี่ยค่อนข้างมีความปลอดภัยสูงนะครับ นอกจากที่เราจะเดินหน้ามากเกินไปหมายถึงว่าล้ำไปในเขตศัตรูมากเกินไป หรือเล่นระยะประชิดมากเกินไปโอ้โหนี่ครับ อันนี้ Razdor ผมเนี่ยเลเวลยังไม่สูงนะครับ Razdor นั้นเพียงแค่ เลเวล ประมาณ Mark 2กว่าครับ แค่2กระบอกนะ อีกกระบอกหนึ่งเพิ่งเลเวลเท่าไหร่เองครับ ยังไม่สูงครับ ก็เล่นได้ขนาดนี้แล้วนะ ก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นแนวทางครับให้เพื่อนๆนะครับ สำหรับคนที่มีเจ้ามานะครับ แล้วก็มีปืนชนิดนี้ก็อัพเล่นกันได้นะครับ เพราะว่าปืนที่แรงวันนี้เนี่ย ก็อาจจะได้ยากนิดนึงเนาะปืนชนิดนี้ก็เลยเป็นปืนที่ค่อนข้าง เหมาะสมครับ ในช่วงเริ่มต้นการเล่นเจ้ามาเพื่อไม่ให้มีความเสี่ยงนั่นเองครับ นะครับ เจ้ามานี่ไปบอกได้เลยว่าเป็นหุ่นที่ติด meta แน่นอนครับโอ้โห1 kill แล้วฮะ นี่ครับวันนี้ผมมากับน้องฟ้านะก็เก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้รับชมครับ เป็นการเล่นสนุกๆครับ น้องฟ้านี่ก็จะเป็นแท้งให้ผมครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเราว่าใส่จังหวะครับ อยู่ด้านหลังฮะแล้วก็โยนป้อมไปครับ นี่อุ้ยโดนยิงโอ้ยเข้าเจ็บเจ็บ เจ็บนิดนึงครับ นะ นี่แหละครับ อย่างที่บอกฮะถ้าเปิดปุ๊บก็โดนยิงปั๊บครับ เจ้ามานั้นเลือดค่อนข้างน้อยฮะแล้วก็ศัตรูคู่อาฆาตของมันก็ประเภทเจ้า ไซเลนครับพวกไซเลนฮาปี้นี่บอกได้เลยว่าโดนเข้าไปนี่รวดเดียวตายนะ แต่อันนี้ผมคิดว่า ผมเล่นระยะห่างหน่อยครับ ก็เลยมีโอกาสที่จะหลบเจ้าพวกนี้ได้ ก็เลยไม่ได้ใส่โมดูล Last Stand มาครับนะถ้าใส่ Last Stand มาด้วยนี่ก็บอกได้เลยว่า โอกาสที่โดนยิงตายรวดเดียวนั้นไม่มีครับ เพราะว่าต้องติดนะครับ ติดฟังก์ชันของเจ้าโมดูล Last Stand นั่นเองครับเรามาดูการเล่นกันเลยครับ นะก็เรียกได้ว่าสนุกครับ โอ้โห นี่ฮะเลือดสาดครับ จะได้คิวไหม บอกได้เลยว่าเล่นมันจริงๆฮะ สำหรับเจ้ามาครับ คือเราแบบเล่นแบบชิวๆนะ ไม่ได้แบบว่าต้องไปเสี่ยงไปอะไรครับ damage รุนแรงฮะ นะครับพอปล่อยป้อมแล้วเนี่ยก็มีความเร็วด้วยนะครับ ทำให้เราฉากหลบแบบนี้ครับ หลบคู่ต่อสู้นะครับในจังหวะที่ตัวแท้งเนี่ยตัวนำเรา พลาดท่าเนี่ยเราสามารถฉากหลบมาได้อย่างรวดเร็วครับแล้วมาตั้งหลักกันใหม่ครับเซตเขาเรียกว่าเซตทีมกันใหม่ครับ เป็นอะไรที่ดีจริงๆฮะแล้วก็ใส่จังหวะโอ้โหยานแม่ครับนี่ครับ โดนยานแม่ไปอย่างหนักหน่วงครับแต่ผมก็ใช้ การฮิวเลือดช่วยขึ้นมาครับไม่งั้นก็เกือบตายฮะ นี่ปล่อยป้อมไปอีกแล้วครับ ก็เป็นหุ่นตัวนี้ครับดีมากๆนะเล่นง่ายด้วยครับ อยากให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยได้รับมันจริงๆเลยซึ่งตอนนี้อยู่ในอีเวนต์อยู่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับให้เพื่อนๆได้ใช้กัน แต่ได้ข่าวว่ามันจะออกยากนิดนึงครับเป็นเรื่องธรรมดาฮะมาแรกๆก็จะออกยากนิดนึง1 kill ครับผม step นี้ครับ นี่ฮะต้องใจเย็นๆครับโอ้อยู่เป็นกลุ่มแบบนี้ชอบครับ เพราะว่าเราจะทำ damage ได้เยอะมากครับจากป้อมนะเดี๋ยวถ้าโยนได้พวกผมจะโยนไปตรงกลางเลยครับผม เพื่อมันทำ damage ครับ บอกได้เลยว่าตอนที่โยนไปนั้นป้อมนั้นยิงถี่มากๆครับ นะเพิ่มอัตราการยิงขึ้นมาครับนี่ครับแล้วเราก็ฉากหลบ แบบนี้เลยเขาเรียกว่าอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆครับแล้วก็คอยเก็บ damage ไปครับ นี่ฮะยิงครับผม ใครแอบยิงผมครับโล่รถ ต้องถอยก่อนครับ ถอยก่อนครับเพื่อคุมจังหวะตอนนี้ศัตรูก็เร่งเบียดมากๆฮะ นะครับ ก็เรียกได้ว่าดุเดือดเลือดพล่านนะครับแต่ผมก็เก็บภาพเฉพาะตอนที่ผมใช้มาเล่นครับเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะเล่นใส่จังหวะแบบนี้นะครับไม่ต้องอะไรมากมายนะ รับรองว่าลีกของคุณจะขึ้นแน่นอนครับถ้าเล่นแบบนี้นะ ทำ damage รัวๆครับนี่ฮะไทสเลเยอร์ครับ ผมยังไม่ทราบเลยว่าไปยิง ไททันตัวไหนตายเข้านะแต่จอมันแสดงขึ้นมาแล้วครับว่าไทสเลเยอร์ครับ นี่เลือดน้อยฮะเรียบร้อยครับ triple kill ครับโอ้โห จังหวะแบบนี้อุ้ยตัวนี้เลือดน้อยทุกคน นี่ครับยิง แหมถอยไปได้นะ ไม่ได้ kill ครับเพราะว่าปืนคู่ต่อสู้นั้นแรงกว่าครับเป็นเจ้าไททันตัวนั้น kill ไป น้องฟ้าก็ kill รัวๆครับอ้าวศัตรูยึดจุดสัญญาณตีกลับมาแล้ว นี่ครับ ยิงต่อเนื่องฮะเรายังมีโอกาสทำ damage ได้เยอะครับปล่อยป้อมไปแล้วฮะ นี่ครับไม่สนครับ ยิงแบบนี้เลยนะและป้อมของมันนั้นสามารถเฝ้าจุดได้เป็นอย่างดีฮะปล่อยตรงบริเวณที่มีจุดสัญญาณอยู่ครับเฝ้าเสาครับ ได้อย่างดีฮะนี่เรียบร้อยครับ rampage ครับ จะถึง godlike ไหมอุ้ยโดนยิงครับเลือดน้อยโอ้ไทสเลเยอร์ครับ ก็ถ้าไม่ใช่ไทสเลเยอร์ถ้าเป็นหุ่นตัวธรรมดาก็จะเป็น godlike นั่นเองครับ ไป เกมตะกี้ก็ถือว่าเล่นโฉบจังหวะได้อย่างดีฮะเดี๋ยวมาดูเกมนี้ครับ ว่าจะดีเหมือนเกมที่แล้วไหมแต่ก็ถือว่าเล่นได้โอเคฮะ เราจะใช้สูตรเดิมครับก็คือเราจะมีฟ้าเนี่ยเป็นแท้งนะครับ ถ้าไปกับเพื่อนเนี่ยบอกได้เลยว่ากำหนดเกมค่อนข้างดีฮะ นี่ครับ เล่นมันครับมานี่บอกได้เลยว่าเล่นมันมากๆครับ แหมถ้ามีปืน4กระบอกนี่แบบหรูเลยนะ หรือว่าถ้าเกิดเราเรียกป้อมกลับมาแบบกลางคันได้เนี่ยดีครับ เพราะจังหวะที่เราเสียท่าหรือศัตรูเบียดเข้ามาเนี่ย เราสามารถเรียกป้อมมาประจำตัวได้เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่อันนี้เราไม่สามารถเรียกได้นะทุกคน ป้อมปล่อยแล้วปล่อยเลยครับ ไม่สามารถเรียกกลับมาได้ครับก็น่าเสียดายตรงนี้นิดนึงนะ ถ้ากดอีกทีแล้วเลือกได้เรียกกลับมาได้นี่แจ่มครับ ยิงครับโอ้โหฟ้าเป็นแทงอยู่ข้างหน้าครับ คนเดียวเลยครับ เพื่อนเราก็แยกย้ายกันไปไหนไม่รู้ครับ แต่ตอนนี้ต้องดูฟ้าก่อนครับ ปล่อยป้อมไปฮะตามสูตรครับ นี่ฮะ ยังไง1 kill ครับผมเฮ้ยตัวนี้เลือดน้อยครับหันไปครับผม2 kill ครับผมโอ้โห double kill กันไปเลย มีเพื่อนยืนค้ำกับฟ้าอีก1ตัวครับเดี๋ยวเราไปช่วยครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปช่วยฮะเรียก damage รัวๆครับอุ้ยเกือบตกเกือบตก วิ่งเร็วไปหน่อยฮะเกือบตกครับนี่ครับ ป้อมของมานั้นบอกเลยว่าถ้าอัพเต็มที่นี่แรงครับ นะเพื่อนๆคงจะเห็นแล้วนะครับเพราะหลายๆช่องเนี่ยทำคลิปกันแล้วครับ ทำคลิปบอกกันว่าโอ้โห แต่พอผมอัพขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่ามันดีครับ ปรับเปลี่ยนการเล่นได้หลายรูปแบบนะทุกคนนี่ฮะ ปล่อยป้อมให้ยิงไปครับส่วนเราก็หลบครับเพราะปืน Razdor นั้นสามารถยิงโค้งผ่านไปได้อยู่แล้วนะครับสำหรับสิ่งกีดขวางเนี่ย ถ้าไม่เกิดนั่นเกินไปก็ยิงโค้งได้สบายแข็งจังเลย นี่ฮะศัตรูค่อนข้างแข็งครับเกมนี้ แต่นี่ครับ สิทธิประโยชน์ของเราก็คือยิงรัวๆครับแบบนี้ฮะ ถ้าแทงเราไม่ตายเนี่ยเราเก็บเกี่ยว damage ได้อย่างหนักฮะโอ้โหน้องฟ้าโดนลุมหนักครับอุ้ยศัตรูแข็งจังเลยทุกคน นี่ฮะยิงไม่ตายสักทีนะ หมดแม็กแล้วหมดแม็กอีกครับปล่อยป้อมอีกแล้วครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่มีเพื่อนไปเติมนี่เราต้องถอยเลยนะ นี่ฮะโอ้โห ยิงครับ นี่ฮะจะได้ไม่ได้อีกคิวแล้วครับผม ใครยิงผมเมื่อกี้ ตัวนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับสังเกตดูนะ หุ่นศัตรูตัวนี้นะครับเนี่ยตัวเนี้ยแข็งมากๆครับยิงไม่ยอมตายนะครับทุกคนโอ้โหเลือดลดแล้วลดอีกครับมีโล่กันอีกนี่ฮะ ยืนยิงแบบยาวๆครับแต่ทนจริงๆฮะโอ้โหฟ้าเหลือนิดเดียวครับ ศัตรูลุมอยู่ตรงนี้ครับ ไหวป้อมอีกฮะ ยังไงครับจะได้ไม่ได้ครับนี่ครับจะตายไม่ตายแหละครับ จะช่วยฟ้าทันไหมครับจังหวะนี้ ไม่ทันครับจังหวะนี้ต้องถอยครับ ถอยก่อนดีกว่าครับอุ้ยโอ้โหสะพานอยู่ตรงนู้น ยังไงดีลงมาข้างล่างดีกว่าไหมหลบกันครับ โอ้โหเจฟลี่มาเร็วมากครับ นี่ฮะ เพื่อนๆดูครับโดนยิงขนาดนี้นะครับแต่โล่ของเจ้ามานั้น นะครับโอ้โหแทบคือลดน้อยมากๆครับ นี่ครับแล้วผมมีโล่มา2ชั้นนะครับ นี่ครับยังเหลืออีกชั้นหนึ่งโอ้โหนี่ครับโดนป้อมเรายิงสวนนะฮะ โอ้โหจังหวะนี้ไม่ทันเลยครับผมมีลูชาดอมาช่วยแบบนี้ก็ไม่ไหวครับ นะแรงเกินทุกคนนี่ครับต้องเอาตัวนี้ให้ได้ครับก่อนตาย ว่าไงเรียบร้อยครับ double kill ครับแล้วก็ทิ้งยันแม่ฮะจบไป นะครับเท่าที่ดูนะครับเพื่อนๆก็คงเห็นแล้วนะครับว่าเจ้ามานั้นเล่นดีมากๆนะครับเกราะที่หนานะครับปล่อยป้อมไปยิงศัตรูทำ damage รัวๆครับแถม เรียกว่าอะไรแถมเพิ่มความเร็วด้วยนะครับก็อาจจะเป็นประโยชน์และก็สนุกสนานไปครับผมช่วงนี้ผมก็ติดงานนะคลิปไม่ค่อยได้ลงครับก็เลยเอาการเล่นสนุกๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมรับรองว่าสนุกเหมือนแบบนี้แน่นอนครับบ๊ายบาย